หกล้อแต่งซิ่งรถสไลด์ มาอะไรอย่างไรนะ นี่นะครับ ไปดูแล้ว พลาดกันจริงๆเลยนะครับพวกรถนี่ เราไปเรียกเพื่อนนะ สแตมสแตม ไปขอสายชาติฟล็อกกันไหม ไปขอสายชาติเดี๋ยวว่ากันไหมตรงเนี้ย
ไปดิกำลังกูดา
เฮ้ยไปไป เฮ้ย แล้วใหญ่เองมีตานั้นไหมเองมีตานั้นไหมไอ้ที่มันเนี้ย อ๋อไม่มีโอเคกูถ่ายมึงได้นี่เดี๋ยวช่องกูโดน เนี่ยนี่ครับแนะนำตัวเลย เดี๋ยวช่องกูโดนแบนมึงต้องปิด โอเค โอเคปะไปกัน
ให้หน่อย
ไป อย่าไปลงร้านไปเองเห็นละเองเห็นร้านตรงนั้นนะ มาดูพิชยะกันนะครับพิชยะ
เสีย
พิชยะ พิชยะพิชยะ
มึงจะเอาใช่ไหม
มาดิ